โอเค
มาแล้วครับแบมแบม
โอ้โห น่ากลัวมากนะครับ เออ เออโอเคกันเองนะครับ
เออจริงครับอ่ะไปนะถ้าอย่างนั้นนะ
โอเคฝากตัวด้วยครับผม ครับ
อ่ะแบมครับกับเสี่ยวมี่
ครับผม
โน้ต 13ครับเป็นไงบ้างครับกับการ
เอาจริงๆก็ตื่นเต้นครับผม คือ เขาก็แบรนด์ใหญ่นะครับผม แล้วก็รอบนี้แค่ไม่ใช่ที่ไทยอย่างเดียวแล้วก็เป็นฝั่ง Southeast Asia หมดเลยครับผมก็รู้สึกดีครับ
เป็นไงกับการทำงานกับเสี่ยวมี่ครั้งนี้แบบ
ครับผมก็คือรอบที่แล้วที่คือได้ถ่ายโฆษณาที่ประเทศเกาหลีครับผมตอนนั้นก็คือ ทุกอย่างออกมา smooth ครับก็แบบการ working ด้วยกันอะไรหลายๆอย่างก็คือไม่มีอะไรขัดข้องสักเท่าไหร่ครับผม แล้วก็ทางนี้เขาก็ support ผมแบบว่าall in เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแบบป้ายโฆษณาของทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศอื่นด้วยครับผมก็เดี๋ยวสามารถน่าจะดูได้ครับตามหลายๆที่ในประเทศไทยนะครับผม
ทำไมแบมตัดสินใจร่วมงานกับเสี่ยวมี่ครั้งนี้ครับ
ก็จริงๆคือผมว่า มันเป็นคือเขาก็ reach out มาถึงผมก่อนด้วยครับผมแล้วก็หลายๆอย่างผมว่ามันคลิกกันครับไม่ว่าจะเป็นการที่เขาrepresent แบรนด์ของเขามันก็เข้ากับตัวผมด้วยอะไรด้วยครับผมแล้วหลังจากหลายๆ ครั้งที่เราได้ประชุมกันแล้วก็ได้คุยกันเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบการทำงานหลายๆอย่างมันน่าจะออกมา smooth ดีครับก็เลยเลือกที่จะทำกับ Xiaomi รอบนี้ครับผม
มีโอกาสได้
จุดเด่นของ product ตัวนี้เป็นยังไงครับแบม
อ่าใช่
จุดเด่นแล้วก็น่าจะเป็นเรื่องกล้องนะครับผมอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็ new design ที่เมื่อกี้ผมได้บอกไปแล้วผมแล้วส่วนตัวผมชอบสีขาวอยู่แล้วด้วยครับก็ ผมว่ามัน represent ความเป็นตัวผมดี แล้วก็น่าจะ represent ถึงความเป็นตัวของหลายๆคนได้ครับ
อย่างการเป็นกล้องนี่คือตอบโจทย์เราเลยไหมคะว่าเราอาจจะชอบถ่ายรูปอยู่แล้วอะไรเงี้ยคือจะแบบ
ครับผมจริงๆก็คือผมก็ชอบถ่ายรูปอยู่แล้วผมไม่ว่าจะเป็นรูปตัวผมเอง หรือว่ารูปแบบสิ่งหลาย ๆ อย่างรอบตัวผมมาผม ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็นถ่ายแมว <laughs> ประมาณนี้ ครับผมก็ <coughs> ผมว่าไอ เทคโนโลยีใหม่ที่เขานำมาไอ200เมกะพิกเซลเนี่ยครับผมว่ามันน่าตอบโจทย์ให้กับหลาย ๆ คนครับผม
ให้แบมฝากนะสำหรับเสี่ยวมี่
ฝากหน่อยเลยค่ะ
ฝากนะครับผมก็วันนี้ถึงจะเป็นการประกาศนะครับผมรอบแรกแต่ว่าในอนาคตนี้เดี๋ยวเรามีกิจกรรม
13
แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างให้ติดตามแน่นอนนะครับผมก็อยากให้ทุกคน คอยสนับสนุนทั้งผมแล้วก็เสี่ยวมี่ด้วยละกันครับผมครับ
เปิดปีใหม่มาก็งานปังๆเลยนะคะ
แบมครับ ช่วงหลังๆนี่ทำงานเมืองไทยบ่อย
ใช่ครับผม
เป็นไงบ้างครับกับการบินมาทำงานที่บ้านเกิดตัวเองบ่อย
เอาจริงก็ดีครับผมแต่ว่าคือจริงๆมันก็มีหลาย ๆ งานที่แบบว่ามันกองอยู่ตอนนี้ครับก็เลยผมอยาก ที่จะเคลียร์แต่ละงานให้เสร็จก่อนที่ผมจะไปทัวร์ที่อเมริกาผมว่าหลังจากอเมริกาจนถึงประมาณกลางปีอาจจะไม่ได้มีช่วงกลับไทยเยอะสักเท่าไหร่ ครับผมก็เลยพยายามที่จะเคลียร์งานหลาย ๆ อย่างแล้วเวลาไปอเมริกาจะได้แบบสบายใจหน่อย
ตอนนี้แฟนๆที่ไทยจะได้เจอแบมบ่อยแค่ไหนคะช่วงครึ่งปี
อืมก่อนที่จะไปทัวร์ก็น่าจะได้เจออีกรอบหนึ่งครับแต่ว่าก็มาแป๊บเดียวครับผมครับแล้วก็อาจจะไม่ได้เจอสักประมาณ3-4 เดือนครับผม
โอ้3-4 เดือนนี่จะไม่ได้ห่างจะไม่ได้มาเลย
ก็ไปทัวร์อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่ครับไปทัวร์ไปเกาหลีก็ไม่ได้กลับครับผมก็คืออยู่ตรงนั้นอย่างเดียวเลยใช่ครับผม
ตัวอย่างเดียว อยู่อเมริกาเลยอยู่แถบโน้นเลย
ใช่ครับผม
อย่างนี้เราก็ต้องเตรียมตัวหนักเลยไหมคะสำหรับการจะไปทัวร์ที่อเมริการอบนี้อะไรเงี้ย
อืมก็ถามว่าเรื่องตัวก็ คือเอาจริงๆก็คือพร้อมอยู่แล้วครับผมเพราะว่ายังไงทัวร์มันก็ได้ทัวร์ฝั่งเอเชียมาได้สักพักแล้วนะครับผมแต่ว่าก็มีแบบว่า ต้องเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรสองสามอย่างไปโชว์ที่นู่นด้วยครับผมก็บอกไม่ได้ตรงนี้
การโชว์ที่อเมริกากับทางเอเชียเรามันจะแตกต่างกันยังไง
อืมผมว่ามันอยู่ที่คนดูมากกว่าครับผมคือคนดูแถบฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับผมก็จะแบบว่าจะมีความคึกเยอะกว่าตรงนี้หน่อยนิดนึงครับผมผมก็เลยอาจจะต้องแบบเตรียมโชว์อีกแบบหนึ่งไปให้เขาประมาณนี้ครับ
จะมีโอกาสกลับมาปิดทัวร์ที่ไทยอีกรอบไหมคะ
อันนี้โอ้โห <laughs> เอ่อ
ให้แฟนๆเรียกร้อง
แน่นอน
หลายคนเรียกร้อง
อยากเห็น
แน่นอน
ยังไงยังไงลังเล
เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยหลุดนะ
อันนี้รู้แล้ว
แสดงว่ามีลุ้นได้ใช่ไหมแบม
อ่ะถามว่ามีหวังไหมก็อาจจะครับผมแต่ว่า
อ่า
เอ่อ
แฟนๆจะได้เก็บตังค์รอ
เออ
ก็ต้องดูครับว่าหลายๆคนเขาเรียกร้องมากแค่ไหนถ้าเกิด
อืม
ยิ่งเรียกร้องเยอะก็การที่มันจะเป็นจริงก็มีเปอร์เซ็นต์เยอะมากขึ้นครับ
ต้องราชมังไหม
ถ้ามาปิดนี่คือปิดที่ราชมังเลยไหมคะ
อืม <laughs> อ๋อราชมังเหรอครับผมเอาจริงๆผมว่ามันก็ต้องดูสถานการณ์ของการทัวร์ที่อเมริกาก่อนด้วยครับว่าเป็นยังไงครับผมว่าจริงๆ ถามว่า
Hello, my name is Fahim. I'm from Amanz, Malaysia. So I just quite curious why the Redmi Note 13 series still using MIUI 14 based on
ผมว่าน่าจะข้างนอกใช่ไหม
ก็นึกว่ามี
and MIUI OS like in the Poco X6 and M6 series?
เบรกอะไร
<laughs> นึกว่าแปลให้เหมือนกัน
เขาวอ
ไม่คือ
อ่ะโอเค
ไม่
อ่ะ
อ่ะเริ่ม
อ่ะปิดที่ราชมังต้อง
อ่ะแบมอย่างหลายคนรู้สึกว่าอยากให้ปิดที่ราชมังเรารู้สึกยังไงบ้างพอเราไปสัม
มัน เพราะว่าเขามากั้นไม่ให้ผมพูดเรื่องราชมัง
ตอนแรกพี่ก็คิดเหมือนกัน
ก็ช่วยแบม
เออแบมรู้สึกไงหลายคนรู้สึกว่าถ้าปิดมันต้องไปที่ราชมังคลาเพราะว่าเราเคยทวิตว่าอีกครั้งหนึ่งผมต้องราชมัง
เชียร์ให้ปิดที่ราช
อ่าใช่ครับผม คืออีกครั้งที่ผมบอกคือมันเป็นโชว์แบบว่า World Tour รอบหน้าครับผมซึ่งถ้าเกิดเป็นปิดอังกอร์ก็นับว่ายังเป็น World Tour รอบนี้ครับผมถามว่าราชมังนี่มีโอกาสไหมก็ถ้าให้พูดจริงก็คือมีครับแต่ว่าคือมันก็สองใจครับผมคือใจหนึ่งผมก็คืออยากเก็บไว้ให้มันเป็นของ GOT7 ครับผมแล้วก็อีกใจหนึ่งก็คือ แบบ คือผมก็ไม่รู้ว่าด้วยตัวผมคนเดียวมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ครับผม
แต่จริงๆพอเราได้ไปสัมผัสแล้วเราว่ามันต้องเตรียมการมากกว่าที่เดิมยังไงบ้าง
เพราะว่าสเกลมันก็ใหญ่
อืมคือสมมุติถ้าเกิดได้ทำจริงๆครับคือผมไม่อยากทำแนวนอนครับผมอยากทำเป็นแนวตั้งครับ
อ๋อ
เพราะว่าไม่ค่อยมีคนทำแนวตั้งสักเท่าไหร่ครับผมแล้วมันสามารถเล่นกับพื้นที่ได้มากขึ้นครับผมแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
ใส่อะไรหลายๆอย่างได้ก็
เออ
เดี๋ยวรอดูกันแล้วกัน
แสดงว่าแบมก็ไปสำรวจสถานที่มาเรียบร้อยแล้ว
นี่ก็คือคิดไว้ แล้วคิดไว้แล้วก็ต้องมาแล้วนะอย่างนี้
มันก็คิดไว้ตั้งนานแล้วนะ
อยู่ในใจแล้ว
อยู่ในใจก็คือก็หลังจากทัวร์ที่หลังจาก stadium รอบที่แล้วที่ผมโชว์เสร็จไปเนี่ยคือมันก็มีไอเดียใหม่ๆครับผมทั้งแบบว่าข้อดีกับการโชว์ที่ stadium แล้วก็ข้อเสียกับการโชว์ที่ stadium ก็เลยต้องแบบว่าเอามาแบบปรับกันนิดนึงให้ทั้งคน perform แล้วก็คนดูเนี่ยเขา happy กับทุกสถานการณ์แล้วก็ happy กับทั้งแบบอากาศร้อนแล้วก็สถานที่แล้วก็หลายๆอย่างด้วยครับ
มีการเตรียม
แต่โชว์ที่ผ่านมาหลายคนชื่นชมความทุ่มเทของแบมมากเลยนะให้กับคนดูแล้วก็แฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อขอบคุณมากครับผมใช่ ถามว่าจริงๆภูมิใจไหมก็ภูมิใจครับผมแล้วก็จริงๆภูมิใจทางแฟนคลับทุกคนที่มาดูด้วยแล้วก็ภูมิใจกับ ตัวผมเองด้วยที่แบบว่าแบบตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อวันนี้ตลอด9 ปีที่มันผ่านมาครับผมแล้วก็ภูมิใจในทีมหลายๆคนที่แบบเขาทุ่มเทด้วยไม่ว่าจะเป็นทั้งทีมของประเทศไทยแล้วก็ทีมของเกาหลีด้วยครับผม
พอเรามาตรฐานไว้สูงขนาดนี้แฟนๆก็จะแบบว่ายิ่งคาดหวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้าของแบมจะต้องแบมกดดันไหมคะ
อืม เอาจริงไม่ค่อยครับ
เพราะเราทำได้
<laughs> ยังมี อีกหลายอย่างที่แบบยังไม่ได้เอาออกมาโชว์ให้ทุกคนได้เห็นนะครับผมครับผมก็ ยังน่าจะทำโชว์ที่มันดีกว่านี้ได้อีกสักสองสามโชว์ครับในอนาคตครับผมครับ
อ่ะแบมขายอย่างเมื่อกี้ก็คือเราบอกมาว่ามี plan GOT7 หลายๆคนรอคอยเพราะมันมีแบบว่าข่าวลือมาเนอะว่าเราจะ
ก็คือแสดงว่า 2000ปี
รวมตัวเออ
2025
2025
ยังไงคะ
2025
ประมาณ25ใช่ไหมครับผม
25
อันนี้ผมไม่ใช่ข่าวลือนะครับผมว่า
อืม
หัวหน้าทีมผมเขาบอกไปแล้ว ครับผม
เราเชื่อมั่นได้เลยกับ leader เราเขาพูดเองแล้ว
อืมครับผมเอาจริงๆก็คือตอนนั้นผมว่ามันน่าจะเป็น เวลาที่ดีที่สุดแล้วครับที่จะกลับมา comeback พร้อมกับเจ็ดคนอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ตอนนั้นก็คือสองคนที่เขาอยู่ในกรมตอนนี้เขาก็จะออกมาด้วยครับแล้วก็เรามีเวลา1 ปีที่สามารถเตรียมตัวแล้วก็เคลียร์งานเดี่ยวของแต่ละคนให้มาเจอกันเจ็ดคนได้ครับผมก็
ตอนนี้เริ่มคุยงานกัน
น่าจะมีหวังครับ
คุยกันจริงจังไหมในกลุ่มพวกเรา
เริ่ม มีการคุยงานกัน
อ๋อจริงๆถ้าเรื่องคุยนี่ก็คุยกันตั้งแต่เขาเข้ากรมแล้วครับผม
อ๋อ
เราก็ต้องเตรียมเวลาเอาไว้นิดนึงครับ
เพื่อนเพื่อนทุกคนโอเคนะแม่
ไอ้นะครับผม
เพื่อนทุกคนโอเค
ที่ผมคุยเรื่องเนี้ยเหรอ
อ่า
เออ leader ผมพูดไปแล้วผมไม่ผม
ก็โอเค
ก็โอเค
แค่พูดสิ่งที่เขาพูดเฉยๆนะครับ
เอออ๋อ
เจอแน่มาแน่ปี 2025
มาแน่
คงโอเคมั้ง
อันนี้ก็ คือกลับมาก็คือต้องราชมังคลาเท่านั้น
เออ
หวังว่าก็อยากให้มันเป็นอย่างนั้นครับผม
จอง จองยัง
จองล่วงหน้าเลยนะ
จอง
จะโอ้โหลงหน้าเป็นปีเหรอ
จริงแบมเอาเลยลูกจองเลย
ต้องก็เป็นปี
ไม่เอ้ย อันนั้นผมไม่รู้
อย่างไรคนมองว่าแบมจะต้องดูแล production เพราะที่ผ่านมาเราก็ดูแลของเราเองในราชมังคลาแบมคิดว่ามันจะต้องยังไงบ้างกับ
คือ
production สไตล์แบมแบม
อืมเอาจะให้ผมบอกทุกอย่างตรงนี้ใช่ไหม
ก็นอกจากแนวตั้งแล้ว
คือ เออแนวตั้งแล้วอ่ะสมมติถ้าเกิดมันเกิดขึ้นจริงๆคือผมก็อาจจะต้องมาลอง test ด้วยตัวเองก่อนละกันครับผม แล้วดูว่ามันเป็นยังไงแต่เผื่อจะได้นำสิ่งดีๆแบบว่าไปใส่เพิ่มในตอนที่เป็น GOT7 ครับผม ก็ ผมว่า ยังไงก็หลังจาก 3 ปีที่ผ่านมาที่เราเริ่มทำงานเดี่ยวผมว่า member หลายๆคนก็ เริ่มที่จะ <laughs> ฟังสิ่งที่ผมพูดมากขึ้นครับผม <laughs> เพราะว่าเป็นน้องเล็กด้วยผมเข้าใจครับผมแต่ว่าแบบด้วยการทำงานกับหลายๆอย่างเนี่ยผมก็ยัง ถือว่ายังคงอยู่ในแบบว่าสีสันที่มันยังเป็นความเป็น K-pop ความเป็น GOT7 แล้วก็ความเป็นไอดอลอยู่ครับผมซึ่ง พอหลายๆคนเริ่มฟังแบบopinion ของผมเนี่ย คือผมว่าก็เรื่องโชว์อาจจะแบบได้ร่วมในส่วนหนึ่งแล้วก็ member ก็อาจจะยอมให้ผมทำในส่วนหนึ่งด้วยครับผม
ขออนุญาตถามเรื่องกับประสบการณ์ที่ผ่านมาที่ราชมังที่รู้สึกแบบไม่ค่อยประทับใจเท่าไหร่
จริงๆตรงนี้แบมได้มองตรงนั้นแล้วสามารถไปแก้อนาคตมาหรือว่ามันจะต้องเรื่องเสียงเรื่องลำโพงหรือเรื่องสถานที่หรือเรื่องความร้อน
ไม่
ผมไม่รู้จะพูดยังไงอะพี่ ผมว่า งานนั้นมัน ไม่ใช่ครับผมเรียกไงเดียวถามว่าเสียใจไหมที่ราชมังครั้งแรกของผมเป็นอย่างนั้นถามว่าก็แอบเสียดายแล้วก็เสียใจครับผมแต่ว่า ผมว่ามันงานคนละแบบกันเนาะแล้วก็เข้าใจว่าคนละคนกันด้วยครับผมซึ่ง คือ ถามว่ามีอะไรที่สามารถเอา แบบสองสามจุดที่สามารถเอามาใช้ ช่วยในอนาคตกับการโชว์ที่ราชมังของผมไหม เขาบอกว่าไม่ครับ <laughs> ครับผมทั้งข้อดีข้อเสียไม่มีเลยครับผมว่ามันเป็นงานคนละสเกลกันครับผม ครับ
หลายคนยกเป็นไอดอลในการที่แบบเป็นศิลปินก็ยังแต่สามารถจะมาพูดอะไรบ้างที่แบบที่ควรจะพูดอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม <laughs> จริงๆคือ ผมก็รู้สึกดีนะครับที่หลายคนเขายอมรับให้แบบว่าผมแบบว่า แบบเป็น แบบกับการที่ผมกล้าออกมาพูดเพื่อที่จะแบบว่านำไอ้วงการบันเทิงเนี่ยไปในจุดที่สูงขึ้นแล้วก็จุดที่แบบว่า คนดูเนี่ยเขา happy มากขึ้นกับหลายๆงานของผมแต่ว่า อีกใจหนึ่งผมก็รู้สึกกังวลครับเพราะว่าแบบ มันจะดูเหมือนกับกลายเป็นแบบผมแบบดูเป็นคนบ่นเยอะแล้วก็แบบว่า <laughs> แล้วก็ดูเป็น แบบบางทีแบบหลายๆรอบที่ผมลงไปคือ ถามว่าผมเสียวไหมก็เสียวครับเพราะว่า <laughs> เขาก็แบบว่าบริษัทใหญ่ๆกันทั้งนั้นครับผมแต่ว่า ผมว่าผมก็ต้องมั่นใจแล้วก็มั่นใจกับคนดูเอาไว้ก่อนครับเพราะว่าแบบสุดท้าย บริษัทใหญ่ๆเหล่านี้ถ้าเกิดเขาไม่มีคนดูเขาก็ไม่มีอะไรเลยครับผมเพราะฉะนั้นผมว่าเราต้องเอาผู้บริโภคเนี่ยเขาเป็นหลักก่อนครับผม
แล้วแบมรู้สึกไงบ้างแฟนๆรู้สึกว่าเราเป็นกระบอกเสียงให้เขากับการที่เอาความในใจเขาไปพูด
อืม
ไปพูดแทน
แล้วงานหน้ามันก็จะปรับเปลี่ยนไปตรงนี้เราดีใจแค่ไหน
อืม จริงๆก็ดีใจครับผมแล้วก็ผมว่าคือแบบเดี๋ยวนี้มันก็โลกเรามันก็เปลี่ยนไปนะครับผมซึ่งผมว่า คนดูเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาดูเป็นครับทางเรื่อง production เรื่องเสียงไม่ว่าเสื้อผ้าหรืออะไรคือไม่เหมือนเมื่อก่อนนะครับที่แบบว่าเราขึ้นมาเต้นร้องแล้วเขาก็พอใจแล้วมันไม่ใช่ยุคนั้นแล้วเนาะผมก็เลยแบบต้องตามโลกหน่อยนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่ผมว่าควรที่จะทำคือไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตของเมืองนอกหรือของไทยหรือว่าของ K-pop ก็ตามเนี่ยคือ จะทำทั้งทีผมว่ามันก็ต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นนะครับผมก็เลยแบบพยายามที่จะทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะเดี๋ยวจะมีเวลาประมาณ
อินเสิร์ต
5 นาทีในการ